จู่ๆค่ะก็มีทัวร์ลงซะอย่างนั้นคุณผู้ชมค่ะสำหรับก้อยนัตตี้ดรีมนะคะที่มีการเชิญโอมภวัตมาร่วมรายการล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าทางทีมงานเนี่ยมีการลบคอมเมนต์แล้วก็ซ่อนคลิปเป็นส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนจะไปหยิบไปจับอะไรช่วงนี้นะคะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตมากๆค่ะสำหรับสาวหมวยยิ้มสวยก็คือก้อยอรัชพรนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็เพิ่งออกมาประกาศเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มก็คือนิกกี้ณฉัตรซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจเจ้าตัวมากมายเลยบอกว่าโอ้โหดีแล้วที่เลิกมาได้ move on สักทีนู่นนั่นนี่นะคะแต่ต้องบอกว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ยเจอรถทัวร์นะคะของชาวเน็ตเนี่ยมาจ่อหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งเลยเนื่องจากว่ารายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะก็คือของก้อยนะคะที่มีเพื่อนสนิทอย่างนัตตี้ณัฐมนต์แล้วก็ดรีมอภิชยาเนี่ยมาเป็นพิธีกรร่วมเนื่องจากว่าได้มีการเชิญนักแสดงหนุ่มโอมภวัตมาเป็นแขกรับเชิญในรายการค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยต้องรีบซ่อนคลิปเป็นส่วนตัวเลยนะคะเนื่องจากว่า อี พี นี้เนี่ยพอเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายใต้คลิปนะคะจนล่าสุดเนี่ย รายการก็เริ่มทยอยทยอยลบคอมเมนต์แล้วก็ซ่อนคลิปเป็นส่วนตัวในที่สุดค่ะแต่ก็ไม่วายนะคะเจอชาวเน็ตมาจับผิดแล้วก็โพสต์ข้อความท้วงผ่านทางแฮชแท็กใน Twitter ก็คือแฮชแท็กถ้าหนูรับพี่จะรักปะ X โอมภวัตมีการลบคอมเมนต์แล้วก็ยอดไลค์เนี่ยโอ้โหพันกว่าไลค์แล้วลบออกหมดเลยตอนแรกเนี่ยทีมงานลงสตอรี่เป็นแบบเหมือนว่าทวิตโปรโมทนะคะแล้วก็ลบออกด้วยหลังจากนั้นก็มีการลบบวกกับซ่อนคลิปในช่องไปแล้วก็เงียบหายไปเลยปกติเนี่ยได้ข่าวว่าช่องนี้ทำการบ้านตลอดนะแต่ทำไมคุณเนี่ยถึงเลือกเอาคนที่บูลลี่คนอื่นมาออกรายการอันนี้คืองงมากเลยเลิกให้แสงกับคนแบบนี้ได้ไหมนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์นะคะที่เขาบอกว่าไม่พอใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลยกับการที่เอาคนคนนี้เนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะลบคลิปเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาได้เฉพาะหน้าแค่นั้นนะไม่สามารถลบความรู้สึกในใจออกไปได้แต่อีกเรื่องนึงที่อยากจะทราบก็คือทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้มีการติดตามประเด็นสังคมเลยเหรอว่าเกสคนนี้เนี่ยมีปัญหาที่เขาพูดถึงอะไรอย่างร้ายแรงเลยพูดถึงคนอื่นอย่างร้ายแรงเลยแล้วรู้ไหมหรือว่าไม่สนใจอะไรเลยถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรให้แสงเลยก็คือคนคนนี้แหละโอมอ่ะคือไม่ควรจะให้แสงเขาด้วยซ้ำลงแบบโยนหินถามทางเหรอคิดว่าคนอื่นลืมเหรอแล้วก็จบเหรอแกก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยลบคลิปออกหมดละกล้าที่จะทำ อี พี โอมออกมาก็กล้าที่จะรับผิดชอบหน่อยไม่ใช่แบบว่า เอามาให้สัมภาษณ์แล้วลอยๆซ่อนคลิปเนาะอุตส่าห์ให้แสงกับคนที่บูลลี่เด็กออทิสติกแบบนี้แล้วก็เสียใจเหมือนกันนะที่เจอคอนเทนต์แบบนี้เสียใจที่รู้สึกว่าทำแบบโดยไม่คิดอ่ะก้อยนัตตี้ดรีมอ่ะคือยังไงอ่ะประเทศไทยไม่มีทางไปไหนได้ไกลหรอกถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ในเมื่อสื่อเนี่ยยังต้อนรับแล้วก็สนับสนุนความรุนแรงเลิกหวังให้คนไทยว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาก็ลืมเลิกหวังว่าจะให้คนไทยลืมง่ายสักวันสักทีเถอะโอมเนี่ยไม่ได้กลับมาในวงการแน่นอนคือต่อให้กลับมาเนี่ยก็ไม่สมควรแล้วเพราะว่าการบูลลี่ในประเทศไทยมันยิ่งใหญ่มากนะจนกว่าคุณจะได้เป็นเหยื่อซะเองโอ้โหเรียกได้ว่าพอปล่อย อี พี นี้ออกมาเนี่ยคนก็เริ่มแบบว่ามีดราม่าขึ้นมาถล่มทลายเลยค่ะ